สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ เมื่อเช้านี้ผม เห็นโพสต์ของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ เอาคดีสองคดีมาเปรียบเทียบกันคดีแรกก็คือคดีตู้ห่าวยาเสพติดที่กำลังดังอยู่ตอนนี้กับคดีอ้ำแยม <coughs> คดีพนันออนไลน์ซึ่ง นะครับมีการยึดทรัพย์ประมาณ700ล้าน1เดือนมีเงินหมุนเวียนประมาณเกือบหมื่นล้าน 7,000 ล้าน กับคดีตู้ห่าวก็มีเงินหมุนเวียนก็หลายพันล้านพอกัน นะครับ โดยคุณชูวิทย์วิเคราะห์ง่ายๆสั้นๆก็คือว่าสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพไปจับ แจ้งข้อหา สมคบฟอกเงิน นะครับ แต่ กองบัญชาการตำรวจนครบาล นะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคดีนั้นอยู่ในความรับผิดชอบนครบาล ยังไม่แจ้งข้อหาสมคบฟอกเงิน คุณชูวิทย์ถามว่ารออะไรทั้งๆที่ทั้งสองคดีนั้นยาเสพติด กับการพนัน ออนไลน์หรือการพนันทางอิเล็กทรอนิกส์หรือการเล่นการพนันที่ตั้งแต่5ล้านขึ้นไปเป็นความผิดมูลฐานเหมือนกันก็ผิดฟอกเงินในตัว นะครับนะ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน เหตุใดยังไม่แจ้งข้อหาสมคบกันฟอกเงิน นะครับ นะเหมือนกับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจ สอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพ แจ้งทันทีเลย นะ โดยคุณชูวิทย์วิเคราะห์ว่า รอ statement นะรอเส้นทางเงินอะไรทำนองนั้นจะรออะไรกันไปถึงไหนครับ นะครับผมในฐานะทนายความนะครับเห็นด้วยกับเฮียชูวิทย์อย่างมากเลยนะครับว่า นะพนักงานสอบสวนเนี่ยโดยเฉพาะท่านพลตำรวจโทที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลควรจะแจ้งข้อหา สมคบฟอกเงินไปเลยครับเพราะว่าพยานหลักฐานเท่าที่ติดตามข่าวนี้ก็มากพอสมควรแล้วนะ จะเอาถึงขนาดไหนครับพยานหลักฐานเนี่ย นะขนาดนี้ผมว่ามันก็พอสมควรแล้วแล้วมันก็เป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินเหมือนกันเมื่อมันเป็นความผิดมูลฐานเหมือนกันทั้งสองคดีก็น่าจะทำเหมือนกันนะครับจุกรู นะท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยท่านก็แจ้งสมคบฟอกเงินเลยทันทีทำงานรวดเร็วต้องชื่นชมสอบสวนกลางครับ ใครเห็นด้วยก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นใครเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กันไป เป็นกำลังใจให้เฮียชู แฉ ให้ถึงที่สุด นะครับ